ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่มะลิมอนนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะช่วงอ่าบ่ายๆนะคะวันนี้ก็ขึ้นเวทีอ่าไม่ตรงเวลานะคะคุณแม่ กัน เดือนใหม่ก็ตั้งใหม่เดือนใหม่ก็ตั้งใหม่มันก็เลยอ่าเหมือนว่ายอดวิวเราไม่มีหรือไงที่จริงมันมีนะคะมีเยอะอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะผู้ใดนะจังสิอุจัก <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ถ้าว่าลูกผู้ใดจังสิอุจักถ้าสมมติว่า สวัสดีค่ะคุณพี่จันทร์ นี่แหละแต่ก็ไม่หมานเหมือนคนอื่นก็หลอกโบนัสก็แต่ก็ทำไปเนาะอ่าปีหนึ่งอ่าอย่างนี้นะเผื่อ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ที่ คะไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆยายเดี๋ยวก็อาจจะปังก็ได้ อ่ายายก็แชร์ไปอ่าถ้ามันไอ้นั่นก็ยายแชร์เข้าไปในกลุ่มนะ กลุ่มอ่าเรารัก ก็อ่า ยังรอตรวจสอบอยู่ค่ะยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านอ่ากฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้แต่ว่าหกหมื่นนาทีนะผ่านแล้วแต่ทีนี้เพื่อนๆทุกคนก็ผ่านหลายคนก็ เขาลงแต่คลิปยาวคลิปยาวคลิปยาวเขาก็ผ่านเหมือนกัน ทีนี้อ่ะแต่เขาปห้ากว่าเนาะปห้ากว่าแต่ทีนี้เขาไม่ค่อยช่วงหลังๆเขา สมมุติว่านางทำอะไรยังไม่เสร็จถ้าลูกค้ามาปุ๊บนางจะไม่ได้ทำเลยที่ที่ยังไม่เสร็จนางก็เลยบอกว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยทำ จ้านางก็คิดไป ขอบคุณนะคะคุณขวัญเดือนนะคะเป็นยังไงมั่งผ่านหรือยังคุณขวัญเดือนเนี่ย อ่าเดี๋ยวนี้อ่ะเพื่อนๆคนไหนขึ้นเวทีก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ อ่าเมื่อก่อนคุณขวัญเดือนนี่ถ้าขึ้นเวทีนี่จะปิ้งปิ้งมาแล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็ทำเดียวไปอ่า stream ก็เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเนาะ ได้นะก็ทำ คนนอกเดี๋ยวก็ต้องไปวัดไปอะไรหลายอย่างเนาะนางก็เลยอ่าช่วงนี้ว่างนะคะลูกค้าไม่เข้าก็เลยมาขึ้นอ่าเวทีได้คุยด้วยนะคะเช้าเช้าเมื่อเช้านี้ตื่นสายนะคะตื่นสายก็เลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทำกับข้าวนะคะ นะคะอยากจะผ่านเหมือนกัน อยากจะรู้ว่าถ้าผ่านการตั้งค่านี่มันจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอ่าคุณพ่อราชกิจด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ และจะเป็นเดือนและอย่าอย่าเรื่องก็ดูไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง เขาบอกว่าให้เข้าไปโหมดมืออาชีพไปตั้งค่า เขาบอกอย่างนี้นะ หลายวันแล้ว แล้วก็ไปร้องขอไม่รู้ยายเรืองตั้ง อันนี้ก็อาจจะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้ก็มายืนยันตัวตนนะคะ ก็ผ่านแล้วแต่ยังไม่ผ่าน ที่จะขึ้นเนี่ยขึ้นได้แล้วห้านาทีสิบนาที แต่จะมีเพื่อนอีกคนนึงเขาขึ้นนานแล้วแล้วก็เข้าไปคนที่เขาจะจบก่อนใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเปิดน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะ ไม่ หาไม่เจอนะคะ คุณลักษิกาเป็นไหม หาไม่เจอนะคะอ่าเมื่อก่อนนะเพื่อนคนไหนขึ้นนะจะเห็นเลยหน้าสตอรี่อ่าแบบรู้เลยว่าคนไหนขึ้นแล้วก็ดิ่งกระดิ่งก็แจ้งเหมือนกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามานะคะไว้ให้กำลังใจนะคะ คุณสิริพงศ์นะคะ ขอบคุณมากมาย หนึ่งมาสั่งลาบ คนหนึ่งมาสั่งน้ำตก ทีนี้ข้าวผัดอีกข้าวกะเพราอีก ทีนี้คนเดียวอ่ะ ทีนี้ถามว่าทำทำได้ไหมทำได้ แต่ทีนี้เวลาน่ะ แล้วก็ดีใจกันด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ผ่านก็มาให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็อ่าอากาศก็ครึ้มมาแล้วค่ะแดดจ้าอยู่แต่ช่วงบ่ายเหมือนว่า ตรงเวลาเราค่ะว่างสะดวกตอนไหนก็ขึ้นตอนนั้น เพราะว่าตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ รอตรวจสอบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบ สวัสดีค่ะสวัสดี อ่าเพื่อนๆชาว Facebook นะคะชาว creator นะคะวันนี้ก็ยายเรื่องภูมิลามายืนยัน นี้บางทีอ่าดูดูไปได้สี่ห้าคน อ่า ลูกค้าก็เข้าก็รู้ อ่าเดี๋ยวมาตอบอ่าตอบใหม่ ยาวก็โอเคนะมันก็ดีหมดเนาะดีหมดทุกคลิปนั่นแหละแต่ทีนี้อ่ะเมื่อเราไม่ผ่านเราก็เต็มที่กับงานที่ อ๋อดีดีค่ะแม่ดีเมื่อก่อนนะแม่จะขึ้นหน้าฟีดอ่าทุกคนก็อ่ามาให้กำลังใจกันนะคะเพื่อนๆทุกคนก็อ่าดีใจนะคะใครผ่านเข้ามาก็คิดถึงนะคะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ มั่งผลประกอบการเป็นยังไงมั่งดีไหมคะ ดีไหมคะผ่านหรือยัง แต่คุณสิริพงษ์อ่าไม่ได้กังวลอะไรหรอกเนาะคุณสิริพงษ์ทำ อ่าคลิปปังๆนะคะทักทายคุณรุ่งทิวาด้วยนะคะคุณประสอนทักทายรุ่งทิวานะคะทักทายนะคะรุ่งทิวาก็ รอตรวจสอบเหมือนกันนะคะ ที่ต่างประเทศน่ะกินกินข้าวเหมือนที่ไทยไหมก็บอกว่ากินเหมือนกันคุยกันเนาะเขาพูดไทยได้ก็เก่งมากเลยนะเขามาเขาก็ ทำงานเนาะ ก็เลยว่ายังไงเนี่ย จะครบชั่วโมงไหม เท่าไหร่ยอดวิวอ่ะอ่ะคุณเป่านะยอดยอดวิวอ่ะ แตะสองหมื่นแล้วเกือบนิดหน่อยก็ยังยังนิดเดียวเองนะคะ ขอบคุณนะคะน้องมาสอนโอเค bye bye ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากมายขอให้อ่ะไปไหนเที่ยวให้สนุกนะคะวันนี้ฝนตกก็พักผ่อนเต็มที่ก็ได้นะคะมา อ่าแต่เราก็ไม่ได้อะไรแต่แต่มันก็เป็นโบนัสแหละถ้ายอดวิวเยอะอ่ะก็จะเป็นของโบนัสนะคะอ่าที่เป็น ใช่นะคะจะจะรอให้ถึงอ่านาทีก่อนนะคะเหลืออีกนาทีนึงนะคะบ๊ายบาย หาอยู่นะแบบว่าเลื่อนหาว่าเพื่อนขึ้นตอนไหนตอนไหนแต่ทีนี้มันหาไม่เจอช่วงที่เขาขึ้นน่ะ หาหาไปเหอะหาไม่เจออ่าบทจะเจอรู้ไหมคุณขวัญเดือนเจอตอนช่วงเขาจะอ่าลงก็จะไปหาทางเข้าเหมือนก่อนน่ะพอเราอ่าเราไปหาทางเข้าอื่นน่ะไม่เห็นเลยปัดหนีพอปัดหนีปุ๊บ หา ไม่รู้แต่ไม่ให้ผ่านก็ตั้งนานแล้วนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตั้งนานมากแล้วที่อ่าเข้ามาแปะน่ะผู้หลายเดือนแล้วตั้งแต่ก่อน นี่กับคุณพ่อบ้านว่าเนี่ยรู้ไหมว่าทำงานถ้าไม่ทำงานน่ะหนูอ่ะหนูอ่ะไม่อ่ะไม่ไม่ดูหรอกโทรศัพท์อ่ะไม่ดูจริงๆนะคะไม่เป็นคนไม่ดูโทรศัพท์จริงๆไม่เล่น ช่วงช่วงนี้เขาก็จะไม่โอเคเหมือนช่วงก่อนช่วงก่อนน่ะอ่าไม่ได้หยุดตั้งแต่เช้ายันเอ่อนั่นแหละ อ่าเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสองโมงไม่ได้หยุดพอ ให้เสร็จก่อนโต๊ะต้องเสร็จช้อนต้องเสร็จพริกน้ำปลาต้องเสร็จน้ำต้องเสร็จเตรียมไว้ลูกค้าเราถึงจะเปิดอันนั้นแหละโอเค นางว่า หาดูยังไม่เจอถ้าเผื่อสมมุติเราเข้าไปตรง story นะ แล้วก็เข้าไปแล้วเราจะหาเข้าทางอื่นเนาะเข้าทาง story บางทีก็ไม่เห็นคอมเมนต์คนอื่น อ่าเปลี่ยนนะทิศทางจะไปเข้า ตลาดใหญ่ พวกเห็ดพวกอะไรเยอะมากเมื่อวาน เยอะเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดอะไรแต่นางไปเดินดูนางไม่อยากกิน อยากกินเห็ดเพาะอยู่แต่กลัว เราก็เอาไปใส่ไว้คลิปเรียวหมดเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณสิริมาขอบคุณคุณแม่สายทองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แต่ก็อาจจะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีวันนี้ก็มายืนยันตัวตนนะคะก็ผ่านแล้วแต่ยังไม่ผ่าน นะคะ จ้าตามสบายนะคะตามสบายสวัสดีคุณลักษิกาน่าจะออกไปแล้วเข้ามาตั้งแต่ที่แรกนะคะขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนะคะก็อ่า ไข่มาค่ะไข่มาอ่ารถนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ลูกค้าเข้าก็เลยทำกับข้าวนะคะ อ่าขอบคุณตัวตนเหมือนเดิมนะคะก็หนึ่งชั่วโมงนะคะปกติขึ้นเช้าวันนี้ขึ้นบ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนางไม่ได้เข้าเลยวันนี้อ่ะนางไม่ว่างเลยตั้งแต่ อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีคุณสุบันนะคะคุณแม่วลีมอนก็ไม่เป็นไรแม่ถ้าเผื่อเราอ่ายังไงเราก็พักไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมี ไม่อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะขึ้นไม่เป็นเวลาค่ะปกติขึ้นเช้าๆทีนี้ถ้าวันไหนสะดวกตอนไหนก็ขึ้นตอนนั้นนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณน้องตอนนี้ยังไม่มีลูกค้านะคะก็เลยอ่ะขึ้นเวทีดีกว่านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ อ่าวันนี้ฝนก็เหมือนจะตกครึ้มๆยังไม่เห็น ก็ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณสิริมานะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้อ่าทำอ่าโบนัสให้ไหลๆนะคะแต่ทีนี้ยายเรืองก็รอตรวจสอบค่ะอ่าต้องต้องบอกว่าโอ้ยเที่ยวให้สนุกนะ อ่าถ้ามันเป็นแบบหลายหลายข้อความที่แบบว่าคอมเมนต์น่ะถ้ามันเป็นแบบสลับกันอย่างอื่นน่ะไม่เป็นไรแต่ทีนี้ยายเรือง เป็นอะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวว่าเดือนนี้เดือนนี้ก็คงไม่ได้ไป เดี๋ยวน่าจะปีใหม่น่าจะไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัชนีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆทีนี้ยายเรืองก็เลยอ่ะไปคอมเมนต์เพื่อนถ้าเผื่อเดินทางขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ ใช่มันเป็นจริงๆนะคะน้องมาสอนไม่มีอะไรเลยยายเรืองก็มีแค่อ่าเดิน สวัสดีค่ะคุณพี่จันทร์ เดี๋ยวนี้ไม่มีนะคะ ก็คงระบบก็คงจะเปลี่ยนเนาะอ่าแล้วก็ไปเลื่อนดูตรงหน้าฟีดที่เป็นอ่าที่เขาเขียนไว้สดนะพอเรากดเข้าไปก็ บวกนะคะเป็นพลังบวกเพื่อนๆทุกคนก็อ่าทำงานเต็มที่เนาะแล้วก็อ่า ทำงานเต็มที่กับ Facebook แต่เวลาพอเราถึงจริงๆก็ Facebook ก็ รอบหลังนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจนะคะวันนี้ก็ดีใจค่ะดีใจเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจเนาะอ่าปกติขึ้นเช้าๆเพื่อนก็จะน้อยแต่ก็เราก็ทำงานไปด้วยอะไร ก็บางทีมาฝนแต่ก็มาน้อยแต่มาช่วงช่วงเดือนนี้สิงสิงหากรกฎาเนี่ยก็จะตกเยอะนิดนึงนะคะเป็นธรรมดาเนาะหน้าฝนก็ นางก็ว่า ที่มาให้กำลังใจเนาะก็ขอบคุณมากมายเป็นพลังบวกนะคะเพื่อนๆก็แวะเวียนให้กำลังใจก็ดีใจค่ะดีใจเวลาขึ้นเวทีก็มีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจนะคะหาไม่เจอก็ก็เลยแบบว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันมันไม่เจอเพื่อนเมื่อก่อนเนี่ยคนขึ้นประมาณอ่ะอ่ะช่วงบ่ายช่วงอะไรเนี่ย จะขึ้น ไหมไม่เห็นนะไม่งั้นน่ะเมื่อก่อนยายเรืองน่ะ จากคุณอ่ะอะไรเนี่ยที่เข้ามาให้กำลังใจยายเรืองตลอดปกติอ่ะถ้าเขาขึ้นเวทีนะมันจะปิ้งขึ้นมา เรารอตรวจสอบมันนานเกินอย่างนี้เนี่ยอ่ายายเรืองก็ไม่เข้าใจเนาะไม่เข้าใจก็เลยอ่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่บางคนเขา เขาผ่านแล้วรอตรวจสอบเขาก็เป็นแบบนั้นก็อาจจะสองพันขึ้นสามพันขึ้นเดือนที่สามก็อ่าไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆมันก็เลยอ่า อ่าไม่ขึ้นนะคะมันอ่าเขาจะตั้งไว้สูงทุกเดือน ไปแล้วเนาะภาพนิ่งอ่ะที่เป็นอ่า ภาพนิ่งบกของโบนัสน่ะของนางอ่ะยอดยอดวิวก็หมื่นกว่านางก็โอเคแล้วเนาะหมื่นกว่าห้าพันหกพันเจ็ดพัน วันเสาร์ก็ขอให้มีความสุขอ่ากับทุกๆวันนะคะวันเสาร์ก็มีความสุขได้นะคะขอบคุณอ่าเพื่อนๆคุณกรุงแขนะคะคุณรัชนีแล้วก็คุณอ่าน้องพัดสอนคนสวยก็จะได้เยอะอ่ายอดวิวมันจะได้เยอะอ่ากลุ่มที่เป็นบ้านเราอ่ะบ้านๆน่ะที่อันไหนกลุ่มที่เขาอ่าแถวแถวบ้านเรานะ อ่าแชร์ บ่ายตอนนี้ว่างช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ก็สวัสดีชาว Facebook ค่ะชาว เอ ไอ นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอ่า creator ทั่วโลกด้วยนะคะ วันนี้ก็อ่า ยืนยันตัวตนอ่าตามเคยนะ คุณที่เป็นกำลังใจนะคะ วันนี้อ่าเป็นพลังบวกนะคะ เป็นพลังบวกเพื่อนๆทุกคนนะคะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ อ่ายอดวิวอ่า เยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะอ่าเซนไม่เยอะนะคะ ก็ยอดวิวก็ ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่เคยดูเลยค่ะ ดูหนังฟังเพลงไม่ได้ดูเลยนะคะ คุณสุริพงศ์ก็ดูดูแต่เพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้เข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลักษิกานะคะ เป็นยังไงบ้างคนอยู่ที่แบบหยุดแล้วก็ แต่ถ้าทำคลิปยาวบางคนเขาก็ผ่านนะคะเขาไม่ไลฟ์สดเนาะทำคลิปยาว อ่าไม่ไลฟ์แต่ว่า ผ่านเหมือนกันเพื่อนเพื่อนอีกคนนึง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ อ่าเดี๋ยวก็ผ่าน นี่นะที่ที่ที่นางอยู่เนี่ยน่าจะเป็นร้อย แต่ถ้าที่นู่นที่ที่โน่นเจ็ดสิบนะที่นี่ต้องร้อย ที่นะต้องร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย คะน้าก็ไม่แพงแตงก็ธรรมดามันก็ เราอ่าอ่าไม่อยากทำแล้วก็หยุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเนาะอ่าก็สิทธิ์ของเราก็ทำไม่ได้ก็อ่า ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรนักหนา บางทีมันก็วุ่นวายนะเนี่ยทำงานแต่มันเต็มที่นะ เต็มที่เหมือนเราการทำงานที่เราทำงานเลยนะ อ่าที่ทำคลิป บ่ายตอนนี้ว่างช่วงบ่ายนะคะวันนี้ก็สวัสดีชาว Facebook ชาว เอ ไอ นะคะแล้วก็เพื่อนๆอ่า creator ทั่วโลกด้วยนะคะวันนี้ก็อ่า ยืนยันตัวตนอ่าตามเคยนะขึ้นเนี่ยขึ้นได้แล้วห้านาทีสิบนาทีแต่จะมีเพื่อนอีกคนนึงเขาขึ้นนานแล้วแล้วก็เข้าไปคนที่เขาจะจบก่อนใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเปิดน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะไม่ ก็จะ เวลาลงอะไรก็จะเห็นนิดนึงแต่ถ้าห่างหายกันไปนานอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยเจอนะคะไม่ค่อยเจอที่ว่าทำไมอ๋อเพื่อนไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะเป็นพลังบวกนะคะ วันนี้ก็ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนทำงานนะคะ อ่าคนไหนผ่านมาก็แวะเรื่องหนึ่งเนาะ อ่าไม่เป็นไรถือว่าโอเคนะคะ คุณสรีพงษ์ทักทายอ่ะคุณอาพัฒสอนแสงคำนะคะคุณน้องพัฒสอนแสงคำคนสวยนะคะ เป็นอ่าพอขึ้นเวทีก็จะเป็นง่วงๆนะคะ นะคะช่วงบ่ายหนึ่งชั่วโมงอ่ายืนยันตัวตนอ่าผ่านหกหมื่นนาทีแต่ว่ารอตรวจสอบก็เหมือนยังไม่ผ่านเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะคะใครเนาะ
ใครเนาะ
อ่าคอมเมนต์หน่อยนะคะคุณจันฉายหรือเปล่าหรือว่าคุณ แม่เขียนหรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะคะขอบ นะคะอ่าตอนเย็นอ่าไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนเนาะหน้าฝนก็จะอาจจะตกทุกวัน ค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ หาดูยังไม่เจอถ้าเผื่อสมมุติเราเข้าไปตรง story นะ แล้วก็เข้าไปแล้วเราจะหาเข้าทางอื่นเนาะเข้าทาง story บางทีก็ไม่เห็นคอมเมนต์คนอื่น อ่าเปลี่ยนนะทิศทางจะไปเข้า ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลักษิกา นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เป็น สวัสดีค่ะคุณพี่จันทร อ่าถ้าอ่าถ้าวันไหนอ่าช่วงที่จะไปตลาดเนาะพอเห็นคุณสุพนิชโผล่ขึ้นมาแล้วน่ะโผล่หน้าฟีดเนี่ยเออเปิดเข้าไปแล้วก็จะไปนานเลยล่ะอ่ารอตรวจสอบก็เลยยืนยันตัวตนเมื่อก่อนน่ะไม่ต้องยืนยันก็ได้เนาะน้องพัสอนนานๆทีแล้วมายืนยันเนาะเพราะว่าเราตั้งค่าแล้วเราก็ผ่านเลยนะแบบยี่เรื่องอ่ะ หนังละครก็ไม่มีเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะผ่านก็โอเคค่ะดีใจเนาะถามว่าหวังไหมหวังที่จะผ่านก็พอผ่านแล้วก็ยังรอตรวจสอบก็ไม่รู้จะยังไงเนาะคุณแม่เนาะก็เดี๋ยวนี้นะอ่าวางไว้ก่อนก็ได้ ขอบคุณที่เป็นพลังบวกค่ะคุณสิริพงษ์คุณแม่มะลิมอนก็ยังอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆที่ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพี่หนู อ๋อขายวันอังคารวันพฤหัสนางก็นึกว่าขายทุกวัน นางก็อยากขายนะลาบเป็ด อ่าพอขึ้นช่วงนี้มีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจเพื่อนเก่าๆเยอะอยู่ค่ะอาจจะว่างเนาะตอนเช้าๆก็เพื่อนก็ไม่ว่างทำนู่นทำนี่บางทีก็ อ่างาน ไฟล์โปรอะไรน่ะถึงจะเห็นจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่หนูพิษที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนคนไหนเลยค่ะ ปกติบางทีก็ไม่ได้คุยเนาะไม่ได้นั่งคุยไม่ว่างเนาะวันนี้ก็ได้ลงเวทีแล้วนะคะพี่สมรักแล้วก็เพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่นะคะขอบคุณนะเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจที่มาให้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเป็นพลังบวกค่ะเป็นพลังบวกเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็แวะให้ อ่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนเขาก็ทำแป๊บเดียว วันนี้ก็มีเพื่อนแวะให้กำลังใจกันเนาะ ช่วงบ่าย ตลาดใหญ่ พวกเห็ดพวกอะไรเยอะมากเมื่อวาน เยอะเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดอะไรแต่นางไปเดินดูนางไม่อยากกิน อยากกินเห็ดเพาะอยู่แต่กลัว ขายแล้วเนาะก็เลยมาขึ้นเอาเอาตามที่เราพอได้นั่งคุยกับเพื่อนๆเนาะ นางก็เลยหยุดที่แรกมีส้มตำมีลาบมีน้ำตกมีต้มแซ่บด้วยนะทีนี้พอพอสมมุติว่าตอนเที่ยงอ่ะ คนนึงมาสั่งส้ม ที่ไม่เห็นเลยปกติโอ้ยเขาเห็นอ่าจะไปตรงไหนเขาก็เลื่อนปัดมาให้ดู อ่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ดูนะเขาก็เลื่อนมาให้ดูเลยเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นค่ะก็เลยดูย้อนหลังให้เพราะว่าใครก็ลงต้องลงภาพนิ่งเยอะๆภาพนิ่งเยอะๆมันก็จะช่วยได้นะคะแล้วก็คำคมอ่ะคำคมอ่ะต้องลง อ่าพี่เห็นว่าคุณน้องใส่ชุดคลุมเนาะ ก็เห็นอ่าว่าแต่งตัวเหมือนอ่าไม่ใช่ชุดคลุมมาสวยแต่ว่าว่าเหมือน อ่า นะคะไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆยายเดี๋ยวก็อาจจะปังก็ได้ อ่ายายก็แชร์ไปอ่าถ้ามันไอ้นั่นก็ยายแชร์เข้าไปในกลุ่มนะ กลุ่มอ่าเรารัก อะไรนางก็เลยไปลบสามสี่คลิปเลยมีคุณโคเข้าทุกคลิปเลย ทีนี้นางก็มาดูอีก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็ จะทำงานไปด้วยนะคะ